เธอคือคนเดียวในใจของฉัน คนเดียวที่ฉันคิดถึงทุกวัน ขอโทษจริงๆที่ทำให้เธอรู้สึกไม่แน่ใจ และขอโทษจริงๆที่ทำให้เธอนั้นรู้สึกเสียใจ Oh, I'm sorry I made you cry ไม่ได้ตั้งใจจะปิดไว้ขอโทษที่ใจร้าย
อยากบอกจริงๆว่าฉันนั้นมีแต่เธออยู่เต็มหัวใจ อยากจะบอกจริงๆว่าฉันก็รอเธออยู่ว่าเมื่อไหร Just looking into my eyes มองมาที่ฉันมองตากันแล้วเธอจะเข้าใจ
Oh, I'm sorry oh baby ฉันทำให้เธอสงสัย
แต่ฉันจะส่งโค้ดไป บอกให้เธอได้รู้และแน่ใจ
เธอคือคนเดียวในใจของฉัน คนเดียวที่ฉันคิดถึงทุกวัน จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจันทร์กลางคืนก็ฝันถึงแต่เธอ
ตัวจริงของฉันที่เธอสงสัย ตัวจริงของฉันไม่ต้องไปหาไกลมองตาคู่นี้มองทะลุข้างใน เห็นบ้างไหมโค้ดลับคำตอบของหัวใจ คนที่เธอรู้จักยังไงยังไงก็รู้จัก แต่ฉันคิดหนักทำไมทำเป็นทำไมไม่รู้จัก ฉันไม่ใช่คนไกลที่เธอจะห่างไป ฉันขอโทษที่ทำให้เธอคิดในใจ
จะมองไปไกลจะมองยังไงยังไงก็หาไม่เจอ ไม่ต้องไปถามอย่าเพิ่งไปไหนอยู่ใกล้แค่เนี้ยเธอ Just don't be don't be so shy มองมาที่ฉันมองตากันแล้วเธอจะเข้าใจ Oh I'm sorry oh baby ฉันทำให้เธอสงสัย
แต่ฉันจะส่งโค้ดไป บอกให้เธอได้รู้และแน่ใจ
เธอคือคนเดียวในใจของฉัน คนเดียวที่ฉันคิดถึงทุกวัน จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจันทร์กลางคืนก็ฝันถึงแต่เธอ
ตัวจริงของฉันที่เธอสงสัย ตัวจริงของฉันไม่ต้องไปหาไกลมองตาคู่นี้มองทะลุข้างใน
เห็นบ้างไหมโค้ดลับคำตอบของหัวใจ
โค้ดลับโค้ดรักโค้ด love you โค้ดลับโค้ดรักโค้ด love you โค้ดลับโค้ดรักโค้ด love you โค้ดลับโค้ดรักคำตอบของหัวใจ
โค้ดลับโค้ดรักโค้ด love you โค้ดลับโค้ดรักโค้ด love you โค้ดลับโค้ดรักโค้ด love you โค้ดลับโค้ดรักคำตอบของหัวใจ
สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับ
ติวเตอร์สวัสดีค่ะเธอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไทโอติวเตอร์ The Two ของเรา
คือจะบอกว่าเดี๋ยวให้น้องแบบว่าหายใจก่อนนะ ทุกคนหนูจะบอกว่าเป็นเพลงที่ติดหูมาก อันนี้ก็ยอมรับเลยว่าฟังครั้งแรก และสำคัญกว่านั้นคือสองคนนี้มีเสน่ห์มากเลยอะ
เนาะมี
ขอบคุณ
ร้อง
เสน่ห์เต้น
ครับ
ไปเต้นไปอยากมีลูกชายเลยอะ
ดีร้องดี เออนั่นไงชอบไงชอบ
เออน่ารักอะ
แล้วติดปากนะโคตรลับโคตรรักโคตร
ใช่โค้ด
love you โอ้
เอ
ชื่อเพลง
อ
โห
ว่า
คนรับคนรักครับโคตรรัก
โค้ดลับโค้ดรักเป็นเพลงประกอบซีรีส์แล้วก็ซิทคอมเรื่อง
โคตรรัก เจ๊ไฝ
เจ๊ฝ่ายยอดนักสืบครับ
ฝ่ายยอดนักสืบ
นี่ไงซิงเกิลใหม่ของน้องๆเลยพี่
น่ารักมากเลยหนูเก่งมากเลยชื่นชมก่อนเลยว่าเก่งมากๆร้องยากไหมเพลงนี้
ไม่ธรรมดา จริงๆ
โอ้สำหรับผมก็ยากครับเพราะว่าภาษาไทยไม่ใช่ภาษาถนัดผมครับ
ภาษาแรกใช่ไหมเรา
เออ ใช่ใช่
มัน
ก็ต้องแบบปรับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับแบบถนัดภาษาอังกฤษมากกว่าครับใช่ครับแต่ว่าสนุกครับสนุกครับ
อ่า
ไม่ร้องยากตรงไหนรู้ไหมร้องยากตรงที่ลำพังพูดภาษากลางภาษาไทยนี่ก็ยากอยู่แต่นี่มันเป็นแนวแรปด้วยบ๊บบ๊บบ๊บใช่ไหม
ครับ ใช่
ก็ใช่ครับก็ใช่ครับ
ค่อนข้าง
ใช่
น้อง
เร็วค่อน
เป็นแนว
น้องยังบอกว่าประมวล
ข้างเร็ว
ค่อนข้างเร็ว
ประมวลอยู่
เพราะว่าเพราะว่า
ค่อนข้างเร็ว
เออ
เพลงนี้เป็น โอ เอส ที ของของพวกเราที่เป็นแบบประประกอบซิท
ใช่เป็นโอ เอส ที แรกครับ
โอ้ยทีแรกเลย
คอมมันก็ค่อนข้างจะต้องแบบ
เออ
เนาะ
มีจังหวะ
Original soundtrack ครับ
มันก็ต้องสนุกหน่อย
นิดนึงอะไรอย่างนี้ใช
ใช่ค่รับ
เต้นด้วยนะเมื่อกี้นี่เต้นด้วยนะ
ตอนนี้ ใช่เก่งมากๆเลยแต่ตอนนี้หลายคนอยากดูแล้วตกหลุมรักน้องไปเรียบร้อยเป็นเสน่ห์ของน้องฝากผลงานเลยติดตามช่องทางไหนอะไรยังไงได้บ้างครับเชิญเลยฮะ
ก็คนรักคนรักนะครับ ก็ตอนนี้ out on all streaming แล้วครับ
เออ
ทุกทาง เลย
whether that be Spotify, YouTube,
Wi-Fi
อืม
อือหือ
Wi-Fi, Apple Music แล้วก็
เออ
Music Video ครับ
TikTok มีไหม TikTok
อ๋อ TikTok มีครับมีครับมีครับมีมี
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
แน่นอนครับแล้วก็
search คำว่าอะไรฮะ TikTok
TikTok ก็
คนรับคนรักเลยเจอเจอเพลงนี้แน่นอนเจอเพลงนี้
อ๋อแสดงว่า
อ๋อ
แน่นอน
พี่พิมพ์ภาษาไทยคำว่าโค้ดลับโค้ดรักมันก็จะขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
วันนี้ทั้งไทโอแล้วก็ติวเตอร์จะเห็นพี่เต้นใน TikTok
นี่มาแล้วมาแล้ว
โอเคเลย โอเคเลยได้เลย
สุดยอดเลยจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนเลยนะ
น่า
ขอบคุณ
ครับ
ครับผมมาก
รักมากนะคะ
ครับ
ครับ
น่ารักมากฝากด้วยเก่งเนอะ
ขอบคุณไทโอขอบคุณติวเตอร์ The Two นะครับ นะ
ยอมรับเก่งมากเอาเต้นพาเต้นเลยสิ
สุดพลัง เราจะจากกันด้วยวันนี้นะฮะเต้นกันไปอย่างนี้เลยนะฮะแต่อย่าเพิ่งรีบไปไหนครับ
เป็นศุกร์เสาร์